รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show รายการโชว์สบายสบายสไตล์เย็นๆในวันนี้วันหยุดพักผ่อนของท่านผู้ชมวันเสาร์นะครับ
ครับ
เรามีเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอกันอย่างคับคั่ง เราก็พยายามเฟ้นหา
ครับ
เรื่องต่างๆ แต่นี่เรื่องแรกที่เราจะเสนอในวันนี้ในช่วง
ฮะ
Show Off เนี่ยเป็นเรื่องราวซึ่งบอกตรงๆเกี่ยวข้องกับคุณณวัฒน์
ใช่ครับ
เพราะคุณณวัฒน์กับคนคนนี้รู้จักกันดีข้อที่หนึ่ง
ใช่ครับเพราะผม
ข้อที่สองเป็นคนสะสมของเหมือนกัน
ใช่ฮะที่พูดนี่ห่างไกลจากผมเหลือเกิน
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเขาเป็นระดับเศรษฐีสุดๆแต่ผมมันยาจกสุดๆฮะเขา
โอ
อะไ
สะ
้อะไร
ร
สมเพชรโอ้โหใหญ่อย่างกับอุกาบาตผมเศษเพชรยังแทบจะหาไม่เจอ
โอ้
วันนี้จะมีเพชรมาโชว์ในรายการนะก็
อะไร
ครับ
เล็กๆน้อยๆร่วมๆเอาตรงๆเลยดีกว่าประมาณ 700-800 ล้านนะฮะอ๋อ่
ฮะ ยังไงฮะ โธ จะ
เขา
ไม่มี
จริง
บอกว่า
มากมา
เหรอแกจะกล้า
เขาบอกว่าพี่อุชัยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ดูนะ
ประมาณ คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศ
ใช่ใช่ ครับ
ครับ
ก็จะเอาเพชรมาโชว์
ครับ
แล้วก็จะโชว์ความเป็นอยู่ของคุณชูชัยเองที่เวลาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ครับ
ว่าอยู่กันยังไง
อ่ะ
จากภาพที่เราได้ดูกันก่อนล่วงหน้าเป็นไงฮะ
เอาอย่างนี้ผมพูดแทนเลยท่านผู้ชมเตรียมหมั่นไส้ไว้เต็มที่ว่าในชีวิตของคุณหมั่นไส้ใครได้มากที่สุดคุณทำมากกว่านั้นวันนี้
อ่ะครับ
น่าหมั่นไส้จริงๆ
คนอะไรจะใช้ตะเกียบอะไรผมรำคาญตะเกียบ
จริงๆ
โอ้ยอย่าไปบอกดิโอ้ย
แกมากว่าแค่อย่างเดียวไงแค่อย่างเดียว
ไม่ตะเกียบไม่เท่าไหร่ ไอ้สิ่งที่แบบว่า ไม้จิ้มฟันฝังเพชรเนี่ย
เดี๋ยวดูชีวิตคนนะคนคนหนึ่งทำได้ขนาดนั้นแต่อย่างว่านะหมั่นไส้จริงๆ
โอ้ ครับ
ครับ
หมั่นไส้แบบไหนเดี๋ยวดูกันในช่วง Show Off ของเราในช่วงทอล์กโชว์ของผมนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของละครดาวเคียงเดือนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้นางเอกน่ารักมากมาเลย
น้อง
น้องน้ำตาลก็โหน่ารักมาก
น้ำตาล แต่งตัวสวยด้วยรออยู่แล้วในสตูดิโอนะฮะแต่งตัวสวยสวยน่ารักโอ้โหและเคนภูมิ
ครับ ครับ
หน้าเหมือนผมเปี๊ยะ
พระเอกของเรา โอ้โห
แล้วเล่นเป็นเจ้าของห้าง
ผมว่ามุกนี้ผมว่า
เดี๋ยว
เหมือน
เรียกเขาออกมาถามนะเหมือนไหมฮะ
เพราะมุกนี้คุณเล่นนี่คนทางบ้านจะงงมาก
ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดตรงๆนะเวลาเคนภูมิเขายิ้มเนี่ยเขาจะเห็นฟันแทบจะครบเลย32ซี่
งง เจ้า คุณทำได้ไหม
แต่ว่าพี่อ๊อหนูบอกความลับผู้ชมวันนี้เลย
ครับ
พี่อ๊อ ยิ้มแล้วเห็นฟันเฉพาะแผงบน
เพราะอะไร
ใช่แล้วแผงล่างอ่ะ
โอ้โหแผงล่างเตะกันขาขวิดเลย
เห็นหรือยังล่ะเห็นหรือยังไม่น่าไปยุ่งเลยไม่น่าไปยุ่งเลยวันนี้นะฮะท่านจะได้พบกับเรื่องราวของละครดาวเคียงเดือนน่ารักทั้งคู่คุณ
เห็นแล้วยัง ไม่เหมือน ไม่เหมือน
โอ้น้ำตาลน่ารักมาก
น้ำตาลและก็คุณเคนมานะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนในช่วงสุดท้ายของเราลูกทุ่ง
ครับ
มา
ช่วง Twilight ถ่ายลูกทุ่งกล้องจับมาสิ
อ๋อนี่จับแล้วจับแล้ว
จับมาแล้ว
อย่าใจร้อน
จับแล้ว
ไง
บ่ายๆใจเย็นๆ
พี่อีทกล้องจับมาและช่วงหนูคือช่วง
จับแล้ว
กล้องไม่ตัดเลย
อ๋อเลยโอเคโอเค
เยี่ยปุ๊บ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 แคบเลย
เอาอีกเอาเลยแล้วขออีกทีขออีกที
เอาเถอะเอาแคบละ
และช่วง
และคือ
เดี๋ยวตอนนี้ต้องกว้างก่อน
ไปกล้องไปกล้องก่อนไปกล้องก่อนไป
อ๋อ
โอ้ยมีปัญหากล้อง
กล้องก่อนไป กล้องกว้างก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
และช่วงของหนูคือช่วง Twilight ไทยลูกทุ่ง
นี่
นี่
เยี่ยม วันนี้นะครับผมพบกับเรียกได้ว่าบรมครู
โอ้
ดาวค้างฟ้าเป็น
ครับ
ราชินี
ราชินีของราชินีของราชินีเพลงลูกทุ่ง
ใช่
ครับ
ครับ
บอกได้เลยว่า
และเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
เป็นศิลปินแห่งชาติครับ
ครับ
แม่ผ่องศรีวรนุช
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้เราจะมาดูกันว่า คือ เอานะจากที่ซ้อมมาเนี่ยหนูบอกได้เลยว่า เกิดปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการลูกทุ่ง
ทำไมครับ
คือปกติเวลาคนเรา
แก่แล้วต้องลดคีย์
แก่ลงเนี่ย
เสียง
ตอนหนุ่มๆในเสียงเป็นสาวๆเสียง แก่เราต้อง
ลดคีย์
ลดคีย์ลงมาหน่อยให้ร้องต่ำๆหน่อย
ลดคีย์ลงลดคีย์ลงต่ำ
พลังน้อยลง
แต่วันนี้แม่ผ่องมาบอกว่านักดนตรีบอกขอขึ้นอีกครึ่งคีย์
หมายถึงเสียงสูงขึ้น
สูงขึ้นอีกครึ่งคีย์ประธานโทษแม่จะไปนั่งร้องบนยอดตึกหรืออย่างไร
คุณแม่
แต่วันนี้จะได้เห็นแน่นอนครับแม่ผ่องศรีวรนุชจะร้องเพลงดังของท่านด่วนพิศวาส
สุดยอด
เสี ยง
เอาละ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 
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะวันนี้เรามีเรื่องดีๆมาให้ท่านชมอย่างเต็มเพียบเลยเพราะนี่คือรายการ
ไวไลท์โชว์
Twilight Show
กล้องโอเค
สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพ ลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ